ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ งานดอยชินจังนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ครับหน้ากล่องก็ทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกกับเขาเพื่อนโอ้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 
ก็ เราจะมาลองแกะกล่องกันครับ
ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อัดพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกไหนคุณอาจจะรู้ดี
ในกล่องก็จะมี แพ็คนะฮะ
เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอา
ประมาณนี้กล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ
แต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเป่า
แล้วก็
พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา
มีคู่มือให้นะครับ
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
ว่าวิธีประกอบวิธีอะไรยังไงนะ
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็น
ก็อันนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู
ก็จะเป็นฐาน
ผมนั้นฟันไม่ผุละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็มี บอลจอยสำรองมานิดหน่อยนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
มาดูของในกล่องกัน
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกพวกเขาเพื่อนโอ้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 
กล่องเป็นถาดพลาสติกนะครับ
ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล
พอดีไม่เคยซื้อดอยเพิ่งซื้อตัวนี้ตัวแรกเพราะว่าชอบชินจัง
อัดพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ด
ก็ ในกล่องก็จะมีตัวชินจัง
ี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอา
นะกำลังน่ารักเลย
แต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเป่า
อันนี้เขาก็เอาพวก
พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา
พลาสติกมากั้นสีนะครับทำมาเลย
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
แล้วก็มี ชิโร่
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปาก
รู้สึกจะขยับก็ขยับได้หมุนหัวได้หน่อยนึง
เมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็น
แล้วก็มีอันนี้เป็นช็อกโกบีนะครับขนมที่ชินจังชอบ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยาย
ทำค่อนข้างเหมือนเลย
ผมนั้นฟันไม่ผุละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
อันนี้เป็นใส่รูไว้ใส่ แล้วก็มี อันนี้ ชินจังเวอร์ชันก้นดุกดิกนะครับดุกดิกดุกดิกดุกดิก แล้วก็มีหน้ามาให้เปลี่ยนให้ ก็อันนี้คือคิ้วมันสามารถ
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
ถอดแล้วก็เปลี่ยนกันได้นะครับ แต่ว่าคิ้วมีให้แค่คิ้วตรงกับคิ้วโค้งอย่างละคู่เอง
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อกินจนเมื่อยปาก
นี่คิ้วมันสามารถถอดแล้วใส่อันอื่นได้
เมื่อยปากคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่ผุละมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอง
อย่างนี้นะครับ อันนี้คือชินจัง น่ารัก แล้วก็อันนี้ก็จะมี มือแถมให้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีขาอันหนึ่ง อ๋อมีมืออันนี้คือมือทั้งแขนนะครับคู่หนึ่งแล้วก็เป็นมือ ย่อยๆนิดหน่อย ก็ทั้งกล่องก็จะมีประมาณนี้ ครับเราก็จะมา ดูเป็นอย่างๆไปนะครับ ขยับ นี่ครับตัวชินจังนะครับก็จะมี
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ดอยชินจังก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหน้า
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 
จับมือถอดได้
ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล
ก็สำหรับให้ไปใส่กับไอตัวนี้นะครับ
อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอาแต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเปา
เวลาเปลี่ยนหน้าก็ งัดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กางหน้า
พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา
ออกไปสมมติจะเอาหน้านี้ หน้าแบบ
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
กำลังแบบว้าวใส่ปิ๊ง ก็ใส่เข้าไป
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟ
ครีมมันล้นครีมล้นไปหน่อยก็แปะครีมเข้าไป
น ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่ผุละมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
ก็จะได้หน้าอย่างนี้ ว้าวพี่สาวครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
ก็เขาก็จะให้ขา อันนี้เป็นขางอๆครับสำหรับแบบการวิ่ง
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโล
ก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้ เหมาะชินจังตอนวิ่ง
อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอมเอาแต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเปา พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา
ส่วนในตัวชิโร่นี่ถ้าไอ้นี่
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
มันแบบหัวมันตั้งไม่อยู่เลยสงสัยต้อง มีอะไรติดไม่งั้นมันจะคอยล้มอย่างเดียว
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปาก
ยอมรับว่าชิโร่ทำออกมา
เมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็น
หน้าตาเหมือน เพราะมันก็ทำง่ายด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู
ขยับ คอได้นิดหน่อยนะครับคอขยับนิดหน่อยๆได้
ผมนั้นฟันไม่ผุละมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
ก็ส่วนอันนี้มนุษย์ต่างดาวมีแต่ก้นนะครับทำท่ามนุษย์ต่างดาวดุกดิกของมันก็ มาลองประกอบกันเขาก็บอกว่าให้เอาไอ้ ชิ้นส่วนของตรงนี้มาใส่กับตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยค่ะเลย
ก็ถอดขานะครับขามันก็อันนี้ถอดออกมาได้
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อกินจนเมื่อยปาก
เขามีก้าน
เมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน
ใส่
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี้ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยาย
ครับก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ
ผมนั้นฟันไม่ผูละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอง
หน้าตาน่ารักเชียว นี่ก็แผ่นบับเบิ้ลก็จะเป็น ครับอันนี้คิ้วก็ถอดได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่แบบเอาไป ใส่แบบสลับกันได้ครับก็จะเป็นคิ้วแบบ เฉียงขึ้นมาหน่อยก็เป็นหน้าโกรธ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
น่ารักจริง
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาทเดินก็ช้าได้เป็นกิโล
ส่วนมือนะครับมือก็
อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จอย
ถอดมาได้นะฮะสามารถเอามือถอดอย่างนี้แกะก็มาได้
หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี
ก็มีเขาก็จะมีมือเล็กๆให้เปลี่ยน
เมื่อตะเกียมิสาเอะก็หอมเอาแต่บางครั้งงาดูว่าท่านเป่า
ครับอันนี้เป็น
พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา
มือชี้นิ้วนะครับ
อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย
ก็เป็นมือแบมือ
อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปาก
ก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมือที่
เมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็น
เอาไว้ถือช็อกโกบีนะครับก็เอาช็อกโกบีแล้วก็
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู
เสียบอย่างนี้ก็เป็นถือแล้ว
ผมนั้นฟันไม่ผุละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอ
ครับ หมดแล้วครับชินจัง
ง ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กและตัวก็เล็กและยังประมาทเดินก็ช้าได้เป็นกิโล อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจ
ใครสนใจก็ไปลองหามา ได้นะฮะราคาก็ไม่แพงมากพันนิดๆนะครับ
หลอกแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี
ครับ
เมื่อตะเกียมิสาเอะก็หอมเอา
สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
แต่บางครั้งงาดูว่าท่านเป่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขินเลย อยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดู ผมนั้นฟันไม่ผุละเมียอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่